สวัสดีครับพี่เปียวโต้ครับผม วันนี้นะครับ นางฟ้าเข้าบ้านอีกหนึ่งคันครับ Chevrolet Optra นะครับมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Auto นะครับรถสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ แต่งสไตล์เรโทรครับ ล้อซีสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมปี สองพันสิบเอ็ด อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ รถที่รถที่สวยมากนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่ฮะแทบไม่ต้องทำอะไรครับ นี่ฮะพร้อมใช้เลยนะครับผม นี่ครับ สองพันสิบเอ็ด สวยๆของเรานะครับ Optra นะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ ราคาเฉียดครับ ราคาเฉียดจริงๆนะครับ นี่ฮะมองฉากนี้ครับ โอ้โห เก้าสิบ ครับ เรโทร สวยๆนะครับนี่ฮะดูฉากนี้ก่อน เรียบร้อยอ่ะขอเสียงนิดนึง อืมตลกอยู่แล้วไงไม่เอาดิอย่าตลกอะไรดิเย็นแล้วเนี่ย นี่ครับแผงประตูเรียบร้อยนะครับภายในส่งเข้าประกวด ชวบ นี่ฮะสวิตช์กระจกเรียบร้อย บอกก็มาหยีสวยๆนะครับพวงมาลัยนะครับ นี่ฮะโอ้โห ตัวนี้เนี่ยนะครับเปิดประตูนะครับเปิดไฟนะครับกุญแจไม่ได้เสียบยังร้องเลยนะอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้นะครับเกือบหมดนะครับดูรวมๆ นะครับวันนี้ไปเร็วนิดนึงครับวันนี้มีรีวิวหลายคันเลยนะครับ ดูแผงประตูเรียบร้อยก่อนนะครับนี่ครับชวบ สะอาดสะอาดนะครับมือเดียวป้ายแดงครับในเล่มทะเบียน นี่ครับ ซีดีวิทยุนะครับใช้ได้นะครับเกียร์ออโต้นะครับ บอกกำมะหยี่นี่สตาร์ทอยู่นะครับรถเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไร นี่ครับเบาะหลังสะอาดสะอาดเอาเฮ้ยให้มาทำงานอ่ะยืนคุยอะไรกันเนี่ย โอ้โหตายแล้วฮะ นี่ครับ โอ้โหเรียบร้อยสะอาดสะอาดอ่ะมาดูห้องเครื่องกันหน่อย สวยสดงดงาม คันที่บอกเลยนะครับราคาเฉียดจริงๆ เฉียดเฉียดนะครับแต่ว่าก็เรียกเฉียดเฉียดนี่ฮะโอ้โหห้องเครื่องเราเรียบร้อยมากๆนะครับ สะอาดสะอ้านครับเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ ปีสองพันสิบอะฮะเฮ้ยไม่ใช่สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ดครับ ขอโทษทีนะครับโอ้โหราคานี้ เหมือนได้ฟรีครับพุ่งตรง อ่ะเรียบร้อยแล้ว อ้าว วันนี้ให้สารสนีเป็นคนขับนะฮะ สารสนีของเรานะครับ นี่ครับ Optra สุดสวยนะครับ นะครับ Chevrolet Optra นะครับปีสองพันสิบเอ็ด Auto นะครับ รถสวยๆของเราเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องทำอะไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท ไม่ขาย เงินสดในไลฟ์สดนะครับเอาไปเลย เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ครับสนใจติดต่อมาขอบคุณครับ